รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกธรรมนะครับวันนี้อยู่กับผมพระนายมานะรังสิมาการนะครับรายการถกธรรมของเราในวันนี้นะฮะเราจะมาถกธรรมกับพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโณเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจะมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจวันนี้ติดตามรับชมกันให้ดีครับ ในตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพระราชธรรมนิเทศนะครับหรือในนามที่เรารู้จักกันนั่นคือพระพยอมกัลยาโณเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนั่นเองนะครับนมัสการครับ
เจริญพร
ในวันนี้นะครับเราจะมาถกธรรมกันในหัวข้อของการทำบุญแบบ New Normal ในยุควิกฤตของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ครับการทำบุญครับในวัดแบบนี้ นะฮะกับแนวคิด New Normal ของหลวงพ่อที่ได้คิดค้นออกมาครับในช่วงนี้การทำบุญเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้ มันวิกฤตอะนะ
อือฮึ
เขาบอกในวิกฤตก็เป็นโอกาส ทำให้คนฉลาดคิดอะไรต่ออะไรเมื่อมันมีทุกข์มีปัญหาเนี่ย เราก็ต้องหาทางออกเช่นห้ามพระจัดกิจกรรมอะไรต่างๆห้ามเข้าไปบิณฑบาตบางทีในตลาดชุมชนที่
ครับ
มีข่าวว่าเนี่ยกำลังมีโรคเนี่ยเชื้อเนี่ยเราก็ไปไม่ได้แล้ว
อือฮึ
และคนก็ไม่เคยกล้ามา นั้นการทำบุญก็เลยต้องอาตมาเริ่ม คิดเห็นว่าบังเอิญว่าเราเนี่ยเป็นวัดวัดเดียวในประเทศไทยก็ได้ที่ซื้อที่ดินสร้างงานสร้างอาชีพให้คน ยากจนไม่มีแผ่นดินก็เขาเลยเมืองไทยนี่มันเหลื่อมล้ำมาก คนมีแผ่นดินเยอะ เจ้าสัวบางคนนี่มีสี่ห้าแสนไร่ แต่คนจนนี่ครึ่งไร่คนไร่ก็ไม่มี เราก็เลยคิดว่าเออ วัดอื่นก็สร้างกันเยอะแล้วโบสถ์วิหารเจดีย์ เราน่าจะสร้างงานสร้างอาชีพ ก็เลยซื้อที่ที่ดินให้คนจนปลูก ปลูกจนล้นไปหมดเลยผลวัดผลไม้ในวัดเนี่ย ทุเรียน มะม่วงกล้วยอ้อยต่างๆ เต็มไปหมดเลยตอนนี้ซื้อที่ดินได้ทั้งหมด สี่พัน ไร่
ครับ
ให้คนยากคนจนปลูกเนี่ย
อือฮึ
ก็มาคิดดูอ้าวทำไงเนี่ยแต่มันออกผลมาเยอะแล้ว ขายก็ไม่ได้คนไม่ค่อยมา เอ๊ะมาแล้ว ก็มาทำบุญทำยังไงเราต้องระบายผลไม้ไปเขาบ้าง
อือฮึ
ก็เลยทำสังฆทานเป็นชุดใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็มีผ้าไตรผ้าสักผืนหนึ่ง
ครับ
ผ้าเล็กๆปรากฏว่า โยมก็ บอกกูดไอเดียเลย เพราะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มพอเราชักผ้าเสร็จ
อืม
เราก็คืนกระเช้าผลไม้ให้
อือฮึ
เอาไปกินไปทานเป็นอาหารบุญนะโยมนะ เขาก็ดีใจ
อือฮึ
ลูกหลานก็พอดีใจ ยายย่าไปถวายสังฆทานกลับมาติดไม้ติดมือผลหมากรากไม้ คนไทยเราเนี่ย เมื่อก่อนอาตมาเด็กๆพอยาย่าไปวัด แล้วก็มีการไปแลกเปลี่ยนอาหารกันในในบ้านในศาลาที่วัดอะ
ครับ
ปรากฏว่าเราได้กินของแปลกๆยุย่าให้ไปวัดบ่อยๆให้ย่าไปวัดบ่อยๆจะได้นู่นได้นี่บางบ้านเขาปลูกนู่นปลูกนี้ก็ให้ลำไยให้อะไรมาเออเรารู้สึกว่าวัดนี้
อืม
มีเสน่ห์นะ
อือฮึ
ในวัดสวนแก้วตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ขึ้นมาบ้างแล้ว โดยการให้ผลไม้ให้หนังสือธรรมะ ให้อะไรต่างๆพืชผักผลไม้รากไม้ยูกยา บางทีโยมก็ทำยาเหลืองยาอะไรมาถวายเยอะๆเราก็แจก
ครับ
ให้โยมไป
อือฮึ
ทาแก้ปวดแก้เมื่อยอะไรของเขาเนี่ยแต่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ปรากฏว่า ตอนนี้เมื่อไปบิณฑบาตไม่ได้ อาตมาก็เลยต้องเริ่ม เอ๊ะทำคนก็มีผ่านหน้าวัด รถวิ่งกันทั้งวัน เราเอาเช้าเช้า หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมงอย่างช้า ตาม ธรรมเนียมก็บอกกฎหมายพระว่าอย่าบิณฑบาตเกินสองโมงเช้าแปดโมงเนี่ย เราก็นั่งอยู่จนครบ เกือบแปดโมงอ่ะ อู้โยมจอดรถมา ถวาย
อืม
แล้วก็แจกทุเรียนแจกมะม่วงแจกอะไรมันก็ระบายออกไป
ครับ
แทนที่จะเน่าคาวัด ไม่เน่า
อือฮึ
นี่เรียกว่า อะไรอะสมอง มันติดเครื่องกรองแล้ว มันก็ต้องเดินหน้าคิดหาวิธีคนเราจะมาจนปัญญาจนวิธี ไม่ได้เหตุการณ์อย่างนี้ต้องคิดใหม่ทำใหม่ New Normal อย่างว่าเนี่ย ก็เลยปรากฏว่า ตอนนี้ระบายได้เยอะแล้วก็มีขายทางแกร็บทางไลน์ทางอะไรซึ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาถนัดเขาเก่ง
ครับ
เขาเป็นผู้จัดการบริหารเรื่องนี้ ก็สามารถทำให้ระบายออกไปได้
ครับ
แม่มันดกปีนี้มันดกเหลือเกิน
อะฮะ
ทุเรียนอย่างดีๆ วันนี้ตัดมาห้าหกเจ็ดลูก ตัวนี้แพงอร่อยมากเขาเรียกกบชายน้ำจากศรีมโหสถ
อืม
เขาบอกไปซื้อที่ต้น ลูกละห้าพัน
อืม
มันอร่อยใกล้เคียงหรือ แบบน้องๆ ก้านยาว อะไรทำนองเนี้ย
อือฮึ ครับ
เออถ้าเรามา มาทำไงดีอะ จนทำคนทำบุญสักห้าพันหมื่นหนึ่ง เราก็ให้ของดีๆให้มันเรียกว่า
อืม
สมศักดิ์ศรี
ครับ
คุ้มค่า ไปไปมามาเออคนมันไปล่ำลือกัน
อะฮะ
เอ๊ะมาทำบุญวัดนี้ ลูกหลานพออิ่มไม่อด บุญก็ได้ไส้ก็เต็ม โอ้ เรามานั่งคิดถึงฝรั่งเขาชอบชอบพูดคำหนึ่ง give no take take no give
อืม
คือให้แล้วไม่จะให้แล้วไม่รับเลยนี่ มันก็แย่
อือฮึ
หรือรับ ไม่ให้เลย คนเราก็รับข้างเดียวนี่มันไม่ ไม่ค่อยดีอะ
อะฮะ
เรามีทั้งรับทั้งให้ เมื่อก่อนนี้เราเคยได้ยินคำหนึ่ง รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะ พวกคนจีนเนี่ยเขาไปไหว้เจ้า พอไหว้เจ้าเสร็จแล้วเป็ดหมูอะไรเนี่ยเขาได้มากินไหม
เข้ามา
เออ
อา
เขาเลยพูดมาทำนองว่า ทำบุญเสียเปล่า ไหว้เจ้าดีกว่า
อืม
แต่ถ้ามาวัดสวนแก้วไม่เสียเปล่า
อืม
ไม่ไม่แพ้เจ้ากันเลยกัน
ครับ
เราก็มีอะไรให้ ไม่เสียเปล่า
อะฮะ
บางทีนะ อยู่นี่นะ อาตมาถ้าเขาจน บางทีพวกกรรมกร ก่อสร้างมาทำบุญไม่มากหรอกเขาทำบุญยี่สิบบาท เราให้ข้าวโพดข้าวต้มมัด มะม่วง ผัก
อือฮึ
ดอกแค น่าจะเกือบร้อยอ่ะ
อืม
เห็นเราเห็นเขาว่าเขาจนอ่ะ
ครับ
แต่เขาก็มีใจทำบุญ ให้เกินกว่าบุญ ให้เกินกว่ามูลค่าที่เขาทำบุญ
อือฮึ
มันก็นึกกระยิมใจว่าเออ เราเกิดมาไม่เอาเปรียบใคร ก็ทำไป ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกว่า คนเริ่มรู้เรื่อยแล้ว
อือฮึ
มากขึ้นแล้ว ว่าเช้าก็มาถ้ารถผ่านหน้าวัดสวนแก้ว ต้องแวะทำบุญพระพยอมหน่อย
อา
มาใส่บาตรแล้วก็ได้ของกลับไป
ดังนั้นถือเป็นการปรับตัวในยุคของวิกฤตโควิดแบบนี้
แน่นอน ใช่
นะครับ นั่นก็คือสาธุชนญาติโยมที่มาทำบุญที่นี่ก็จะได้รับผลไม้
อืม อืม
ของทางวัดที่เป็นการปลูกเอง
ใช่
ครั้งนั้นครับในเรื่องของการดูแลหรือบุคลากรที่เข้ามาช่วยหลวงพ่อครับในเรื่องการปลูกผลไม้หรือดูแลต่างๆ
เออ คืออย่างนี้นะตอนแรกเนี่ย คนจนเนี่ยอยากจะทำงานอยากจะมีอาชีพอยากจะปลูกแต่ไม่มีที่ดินจะปลูก เราก็นั่งคิดว่าเอ วัดอื่นเขาก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์แล้วคิดไปถึงพม่า พม่านี่เป็นประเทศที่ทำบุญเก่งที่สุดในโลก เขาได้อันดับหนึ่งนะ
ครับ
ประเทศไทยอันดับเท่าไหร่รู้ป่ะสิบเอ็ด ใจบุญนะประเทศไทยนี่อยู่สิบเอ็ด ห่างกับเขาตั้งสิบ ประเทศ อเมริกาแล้วไงเนี่ยได้ที่สอง แต่พม่านี่ สร้างบุญเยอะ แต่ทำไมคนของเขาต้องสมสาร มาหางานบ้านเรา ปรากฏว่าเรามานั่งคิดดูว่า เอ๊ะ มันอาจจะเรื่องว่าโยมทำบุญพลาด พระใช้เงินบุญบุญไม่ถูก โยมทำบุญไม่ฉลาด พระก็ไม่ฉลาดบริหารเงินบุญ เราก็เลย เอาเงินบุญเนี่ย มาช่วย ประเทศชาติบ้าง
อะฮะ
ก็เลยทำไอ้โครงการสร้างงานสร้างชาติ
อืม
ชวนคนซื้อที่ดิน
ครับ
มาสองรอบแล้ว รอบแรกทำบัตรคนละสามร้อยสามร้อย แล้วก็สมัยนู้นสมัยนู้นยังไม่มีต้นไม้นะ เราเพิ่งเริ่มทำ เราก็ให้เทปในหนังสือธรรมะ
อือฮึ
ไม่เทปคัสเซ็ต เป็นดอกเบี้ย แต่พอมายุคนี้เนี่ยผลไม้มันเยอะ ก็เลยให้ผลไม้เป็นดอกเบี้ย เช่นคนทำบัตร บัตรสามร้อยห้าร้อยพันสองพัน ก็จะได้ผลไม้ เวลาถือบัตรมาที่วัด ก็จะได้ลดราคาพิเศษ
อือฮึ
เรียกว่าดอกนี่นะ ถัวเฉลี่ยเข้าไปเท่าไหร่รู้ไหม ปีหนึ่งประมาณเก้าร้อยบาท
อืม
ห้าร้อยบาท
ครับ
แล้วแต่คนจะทำทำจะไงถ้าแย่ๆก็ได้ดอกร้อยบาท
อืม
ทำบุญสามร้อยเนี่ย ไอ้ไอ้ทำบัตรเนี่ย
ครับ
แล้วสามปีนี่คืนทุนให้อีก
อืม
เท่าก็ได้กินผลไม้ฟรีแต่ทำอย่างนี้มันดียังไงรู้ไหม เท่ากับเราขายผลไม้ล่วงหน้า
อืม
ผลไม้เนี่ยยังไม่ทันออกคนมาทำบัตรก่อนมะม่วงออกก่อนทุเรียนออก สามเดือน
ครับ
เราได้เงินเข้ามาแล้ว
อะฮะ
พอผลไม้ออกเอาไป เป็นดอกเบี้ยเอาไปทุกอย่าง
อืม
มีทุกอย่างเลยเขียวเสวยใยกรรมทุกอย่างที่มีเราก็จะเอาไปให้
อะฮะ เสียงตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่มีโครงการนี้ออกมา
อุ้ยดีมาก ดีมากตอนนี้ เราเสียดายเรื่องหนึ่ง เราไม่สามารถฉลองศรัทธาคนที่อยู่ไกลๆรู้ข่าว
อืม ครับ
ต่างประเทศ ต่างประเทศนะ เขาก็เอาละแม่เขาอยู่เมืองไทย
ครับ
เขาทำมาเลย แต่ดอกเนี่ย เขาให้แม่มารับ น้องมารับ
อือฮึ
พี่มารับ ต่างประเทศเนี่ย ถ้าพูดถึงเรามีอะไรส่งไปได้แต่ฝ่าจะส่งไปผลไม้มันจะเน่า
ใช่
เราก็เออนั่งคิด แต่นี่บางทีเชียงใหม่ภูเก็ต ยะลา
อือฮึ
โทรมาอยากทำอ่ะ เราก็ไม่รู้จะทำไงไกล
อือฮึ
เราก็จะรอรับไปก่อนแต่ถ้าเขามีญาติพี่น้อง อยู่กรุงเทพ
อืม
เช่นแม่มาอยู่กรุงเทพกับน้องชาย พี่สาวก็เลย ออกค่าทำบัตรให้แม่ ใส่ชื่ออะไรแม่นามสกุลแม่ แล้วแม่อยู่ไม่ไกลนี่ ก็พามา ลูกพามาก็ไม่ได้รับผลไม้
อืม
ก็ได้เองมันก็ทำให้กว้างขึ้นนะ
ครับ
กว้างขึ้นเดี๋ยวเราคงมีวิธีอย่างอื่นให้คนไกลๆได้มีสิทธิ์
อือฮึ
ร่วม สร้างงานสร้างชาติ
อือฮึ ดังนั้นครับในตอนนี้ของวัดสวนแก้วครับ อย่างที่บอกว่าสร้างงานสร้างชาติ ตอนนี้มีอะไรให้เขาทำบ้างของคนที่เข้ามา
ภาคเกษตรกรรม
อือฮึ
พาณิชยกรรม อุตสาหกรรม
ครับ
เอาพาณิชย์เกษตรกรรมนะชัดเจนมาก
ครับ
เราซื้อที่ดิน สี่พัน ไร่นี่ ปลูกต้นไม้กันทั้งวัน
อืม
วันนึงเนี่ยจะต้องปลูกกล้วยให้ได้คนหนึ่งสิบต้น
อือฮึ
กล้วยเครือหนึ่งเนี่ยมันก็ได้ประมาณร้อยสองร้อยบาท ใช่ไหมเขาปลูกสิบต้น ได้สองพันละ ค่าแรงเขาก็เอาไป สามสี่ร้อยสองร้อยอะไรก็แล้วแต่
อืม
งานภาคเกษตร งานภาคเกษตรเนี่ยปลูก เก็บ ตอนนี้ปลูกดอกแค คนเก็บดอกแคเนี่ยต้องยี่สิบคนต่อ
อืม
ต่อวัน เพราะปลูกเป็นหมื่นต้นพันต้น
อือฮึ
ดอก เต็มไปหมด
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เรามีวิธีใหม่ เมื่อก่อนนี้ปลูกดอกแคเขาต้องเอาเม็ดดอกแคเนี่ย มาเพาะ ขึ้นทีละนิดละนิดละนิดเดี๋ยวนี้เราตอน
อืม
ตอนขนาดนี้
อือฮึ
พอปลูกปั๊บสูงแค่นี้ เชื่อไหม ปลูกเจ็ดวัน
ครับ
เก็บดอกแคแล้ว
อืม
ปลูกเจ็ดวัน
ครับ
เพราะว่ากิ่งมันใหญ่แล้วมันมีดอกตั้งแต่ ตอนน่ะ
อืม
พอปลูกปั๊บ เก็บดอก เพราะฉะนั้นภาคเกษตรกรรมนี่ใช้คนเยอะมาก ทำปุ๋ย ทำปุ๋ยนี่ก็ต้องใช้หลายคนเก็บใบไม้มามาทำปุ๋ย
อะฮะ
ตอนชำ อ๋อตอนนี้ตอนชำขายดี
อือฮึ
เพราะคนก็อยากจะปลูกต้นไม้ไว้ร่มๆกันอะไรกัน ปรากฏว่างานภาคเกษตรเนี่ย ต้องใช้คนประมาณห้าร้อยคน
อืม
ตอนนี้พาณิชยกรรม ก็พวกที่ต้องขายผลไม้กัน
ครับ
ขายทางแก๊สทางไลน์ก็แล้วแต่นะ
อะฮะ
ตอนนี้แล้วนั่งขาย หน่อไม้ออกมา ก็ต้องมาปอก มาใส่กิโลชั่งต้มนึ่งอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
งานโอ้งานภาคเกษตรนี่เลี้ยงคนได้จำนวนมหาศาลเลย
อืม
อาตมานั่งปลื้มใจเลยว่าโอ้ มาถึงจุดนี้ได้ไง เลี้ยงคนได้พันเจ็ดแปดร้อยคนพันเก้าร้อยคน แล้วยังมีคนมา อาชีพต่อ
อะฮะ
มาซื้อดอกแคไปขายต่อ นะเกิดการ ขออภัยนะไม่ใช่อวดนะ
ครับ
อีกไม่นานวัดสวนแก้วเนี่ย จะเป็นสี่มุมเมืองสองตลาดไทยสอง
อืม
<laughs> มันจะมีทุกอย่าง
อะฮะ
คุณคุณไม่ต้องไปวิ่งรถไปซื้อที่นู่น
อะฮะ
คุณก็มาซื้อที่นี่มาซื้อขนุนไปแกะขาย
อือฮึ
กลายเป็นว่าเราสร้างงาน ต่อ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 
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าคนมาอยู่กับเราได้งาน คนที่มาเกี่ยวข้อง มาซื้อของไปขายเขาก็ได้งานได้อาชีพ
อือฮึ
เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องน่าปลื้มใจ ที่เราตั้งมูลนิธิตั้งนโยบายของวัด
ครับ
ว่าจะไม่สร้างโบสถ์สร้างวิหารเจดีย์
อืม
มีเงินซื้อที่สร้างงานสร้างอาชีพ
ครับ ดังนั้นองค์ความรู้ต่าง ๆ ที่เรามอบให้กับชาวบ้านครับ เราได้รับความร่วมมือ หรือว่าได้ความรู้มาจากไหนไหมครับพระอาจารย์?
ดูเดี๋ยวนี้นะ มันดูทางไลน์ทางอะไรเนี่ย
อือฮึ อืม
เปิดเว็บเปิดอะไรนะ
ทางยูทูบ
กู
ทางกูเกิล อะไรพวกนี้เนี่ยอือฮึ
Google เดี๋ยวนี้มันมันง่ายอ่ะ
อ
พอเปิดืดูนี่ปั๊บ
ม
สนใจทดลองมันก็จะทำไปทำไป ได้ไปเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเรื่องความรู้ยุคนี้เนี่ยไม่ต้องเข้าไปแม่โจ้
อืม <chuckles>
ไม่ต้อง ไม่ใช่ว่าต้องไปผ่านแม่โจ้แล้วถึงจะเป็นพระเกษตรได้
อือฮึ
เดี๋ยวนี้มันช่วยได้เยอะมาก
ครับ
ค้าขายเนี่ยช่วยได้เยอะ
อืม
คนแล้วก็ไปขายเดี๋ยวนี้อาตมาใช้คนขาย คนที่มาทำงานแล้วตั้งค้าขายเนี่ยร้อยกว่าคน
อือฮึ
ต่อวันจะต้องเดินไปส่งนู่นขายนี่
ครับ
แล้วบางทีก็มีอะไรเปิดท้ายขายของเปิดท้ายรถอะ
อะฮะ
ตามตลาดอะไรเงี้ยเด็กก็ไป
อือฮึ
สมัยเด็กนักเรียนก็มาขอเงินขอทุนช่วงโรงเรียนปิดเทอมมันก็กลายเป็นฝึกเด็กให้เรียนพาณิชย์ไปในตัว
อะฮะ
อันนี้ช่วยได้เยอะมาก
ครับ
ทำให้เด็กฉลาดรู้จักค้ารู้จักขายรู้จักทอนรู้จักอะไรไอ้เด็กเรียนมัวจะไปเรียนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยดีไม่ดีมันสู้ภาคปฏิบัติไม่ได้
อืม
อาจารย์สอนในมหาลัยเนี่ยกับงานสอนในที่ทำงานนี่อาตมาจบป สี่ อ่ะแต่เชื่อเหลือเกินว่าเพราะเป็นคนรักงานเป็นคนชอบทำงานและไปโดนครูบาอาจารย์สอนว่าการทำงานคือการประพฤติธรรม
อืม
ตอนไปอยู่กับหลวงพ่อพุทธทาสแต่ตอนนี้ไอ้ตอนแรกเราก็นึกว่าหลับหูหลับตาคือการประพฤติธรรมนั่งปฏิบัติธรรม
ครับ
ไปไปมามาโอ้การทำงานนี่มันต้องใกล้ชิดกับคนอาตมาขอไปนะใกล้ชิดกับเด็กสาวๆเด็กนู่นเด็กกะลุงกะเลียต้องไปบอกไปแนะไปนำไปสอนมันถ้าเราระวังใจไม่เป็นไม่มีสติต่อผัสสะเนี่ย
อือฮึ
เราจะคุมผัสสะไม่ได้
อืม
แต่โชคดีที่ได้คำว่าผัสสะต้องคุมให้อยู่พอตาเห็นรูปปั๊บเห็นแล้วเห็นแล้วระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวับไปกับมันได้ยินมันพูดเลาะหยอกเล่นอะไรกันแล้วระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวับไป
อือฮึ
มันก็รอดมาได้เพราะฉะนั้นการทำงานนี่ถ้าคนทำงานแต่ว่าต้องต้องเก่งอะนะต้องไวสติต้องดี
ครับ
แต่ถ้าไม่นั่นก็พังเหมือนอย่างกับพระที่ไปใกล้ชิดต่อสีกา
อืม
แต่เราไม่ใช่ใกล้ชิดที่เปลี่ยว
อือฮึ
ที่รับหูรับตาเราอาตมาจะต้องมีคนคอยประกบอาตมาอยู่ไอ้ผู้ชายคนที่วิ่งขับรถอะไรฮะ
อะฮะ
อย่างน้อยๆสองคนเผื่อจะโดนแผนนารีพิฆาตอะไร
อืม <chuckles> ครับ
ก็ต้องระวัง
ครับ ดังนั้นครับกว่าที่จะมาเป็นถึงทุกวันนี้ กว่าที่เราจะมีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ถึงทุกวันนี้ของวัดสวนแก้วครับ เจอปัญหาอะไรมาบ้าง แล้วมีวิธีการแก้อย่างไรครับพระอาจารย์
โอ้ปัญหามันต้องมีทั้งนั้น
อือฮึ
ตอนแรกๆเนี่ยโดนหนักที่สุดครั้งแรกก็เห็นจะเป็นเรื่องเสื้อเหลืองเสื้อแดง
อืม
ต่อมาก็เกิดกระทบกับพระ
ครับ
ที่มีปัญหากันมันเลยเกิดรู้สึกไม่ดีเลยช่วงนั้นคนหาว่าเราอิจฉานี่ แต่เรารู้เรื่องจริงกว่าจะรู้ความจริงจะเปิดเผยเนี่ย เราก็โดนถล่ม เกือบจมแผ่นดิน
ครับ
ตอนแรกเลยที่จริงอุปสรรคใหญ่ ในเรื่องรับคนเข้ามา ก็คือไม่มีที่
อือฮึ
ตอนนั้นสมัยพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่ากทม คนมานอนตกงานเยอะเนี่ย
อืม
ท่านก็จะขนมาที่วัดเนี่ย
ครับ
ทีละสี่ห้าสิบคน
อืม
ที่หลับที่นอนก็ไม่พอที่อยู่ที่อาศัยดีว่าโชคดีนะช่วงนั้นถ้ามีโควิดอะซวยเลย
อือฮึ
เพราะคนต้องมานอนเบียดกัน
ครับ
ตอนนั้นก็อึดอัดมาก ที่ไม่พองานไม่พอก็เลยไป ประกาศโยมว่าใครมีที่ว่างๆให้มาเราจะไปปลูกมาทำ
อือฮึ
แหมก็ไปเจอคนหนึ่งว่า คนใช้พระ
<chuckles>
ไอ้เราไปถางไปปลูกอะไรพอจะออกผลออกดอก ขอคืนนะนะ
อืม
ฉันอยากจะทำมั่ง
อือฮึ
เอาคืนตอนมีกำลังจะมีผล
อะฮะ
แต่ก็มีกรรมสนองกันนะ มีเวลานี้เป็นเภสัชกรเลยนะ
ครับ
ให้ที่ห้าหกไร่เจ็ดไร่มั้ง เราก็ไปบุกเบิกทำ
อือฮึ
ปลูกจนออกลูกออกดอก มะม่วงออกลูก ขอคืนนะ
อ้าว
พอขอคืนไปปีเดียวน้ำท่วม มะม่วงตายหมดเลย
อืม
เขาคุมไม่อยู่เขาไม่มีกำลังคน
อืม
พอน้ำท่วมตายเอามาให้เราอีก หลวงพ่อมาทำอีกไหม
อืม
บอกโยมทีเดียวก็เข็ดแล้ว
<chuckles>
เนี่ยก็โดน
ครับ
อุปสรรคคือตอนเรายังไม่มีที่ไปขอที่เขาทำ บางทีตอนนี้อาตมาก็ เช่าที่
อืม
ให้คนเนี่ย เราจ่ายค่าเช่าแต่คุณไปปลูกไป สร้างอะไรกินกัน ค่าเช่าเราออก
อะฮะ
เพราะเรา ที่มันไม่พอกับคน
อือฮึ ครับ ดังนั้นวิธีการกรองครับ คนที่จะเข้ามาหาพระอาจารย์ อือฮึ
เราก็ตั้งหลักของเราว่า มีสี่ข้อ เราเรียกว่าสี่ขี้นี้ไม่รับ
อือฮึ <chuckles>
ขี้เกียจ ขี้เมา ขี้ขโมย
ครับ
ขี้ขอ
อืม
บางคนนี่แหมพอเห็นรถเก๋งมาแล้ว เดินก็ไปขอแล้ว งานมีไม่ทำเที่ยวขอ พวกมนุษย์ขี้ขอเนี่ยไม่รับ ขี้เกียจขี้เมาขี้ขโมย พอจับได้ก็ต้องให้ไป
อืม
แต่ถ้าไม่มีสี่ขี้เนี่ย มามายังรับได้อีกเป็นพันๆสองสามพันคนนี่รับได้
ครับ อืม
ขออย่ามีขี้ขอ กับขี้ขโมย อุปสรรคใหญ่ที่สุดของทุกสาขาเนี่ยนะ พอเราไม่ได้ไปคุม มันจะมีตุกติก
อืม
จิกเล็กจิกน้อย
ครับ
เอาพวกเอาญาติเข้ามา ทำแล้วก็ ตั้ง เป็นกลุ่มเป็นก้อน จิกอ่ะ
อือฮึ
ไอตัวจิกเนี่ยเป็นตัวอุปสรรคที่สุด คือความไม่ซื่อสัตย์ โบราณถึงบอกซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน พอแต่งตั้งให้ใครเป็นหัวหน้าแต่ละสาขา มักจะต้องถูกไล่ปลดออกเพราะโกง
อืม
จิก เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุด สำหรับ
อือฮึ
การสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับ
ถ้าเขาซื่อสัตย์นะ คุณเชื่อไหม
อือฮึ
อาตมาอาจจะซื้อที่ได้สามสี่พันไร่
อืม
เพราะถูกโกงไปนะทั้งหมดนะ อาตมาว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบล้าน ถูกโกงไป
อืม
จิกเล็กจิกน้อยเนี่ย ไอ้ไปรับของ ก็ชอบถอดนู่นถอดนี่ มัน ปัญหาตัวเดียว ไอ้โควิดเนี่ยนะอามาว่าร้ายไม่เท่ากับไอ้ขี้โกง
อืม ครับ
คอร์รัปชันทุจริต ตัวเนี้ยทำประเทศย่อยยับ
อือฮึ ดังนั้นแล้วคนที่อยู่ในตอนนี้ครับ กับในภาวะโควิดแบบนี้ครับ ที่เราต้องดูแลด้วย เรามีปัญหาอะไรกับการที่เราจะต้องควบคุมคนในยุคนี้ไหมครับ?
ตอนนี้เราก็พยายามเช่นห้ามออกไปเที่ยว
อือฮึ
เมื่อก่อนที่ชอบเที่ยวกัน
ครับ
ตอนนี้ไม่ให้เที่ยวละสามทุ่มถ้าออกไปกลับมาไม่ให้นอนไปหาที่นอนข้างถนนนู่น
อืม
เขาก็ไม่ค่อยออกเที่ยว
ครับ
อันดับแรก ต้องมีแมส ใส่จมูก
อือฮึ
ปิดไว้เรื่อยๆ ทุกคนที่ทำงานอยู่ในนี้ แล้วก็ เด็กที่นี่เนี่ย มันคงไม่ไปซอยทองหล่อ
<chuckles> ครับ
ไม่ให้ไปซอยทองหล่อ ไม่ให้ไปเที่ยวสถานเริงรม
อือฮึ
สนามมวย บ่อนไก่ ถ้าไปรู้ไล่ออก
อืม
ก็ต้องควบคุมก่อน ไม่ให้สัมพันธ์กับเรื่องนี้เอาละทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ บริหารงานบริหารคน ก็ต้องบริหารธรรมไปด้วย
ครับ
ให้ธรรมคุ้มครองคนคนคุ้มธรรมธรรมถึงคนคนถึงธรรม โครงการอัปเดตขึ้นได้
อือฮึ และนี่นะครับนั่นคือคติที่หลวงพ่อนะครับมอบให้กับเราในวันนี้นั่นเองนะครับ ส่วนในครั้งหน้านะครับในรายการถกธรรมของเราจะมาพูดคุยหรือมาถกธรรมกันในเรื่องอะไรอีกนั้น ติดตามชมกันให้ดี วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ กราบลาพระอาจารย์ครับ ร่วมสนับสนุนโครงการต่างๆของมูลนิธิวัดสวนแก้ว ผ่านทางธนาคารกสิกรไทยสาขาบางใหญ่ ในนามมูลนิธิสวนแก้ว โดยพระราชธรรมนิเทศ เลขบัญชี สอง หก เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สาม สาม หนึ่ง หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่